Campervan Thailand by Lucky สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอเต็นท์ข้างรถครับ เป็นของยี่ห้อเคชัวครับ ดีแคทลอนเคชัวตัวนี้ผมใช้มาได้สักพักนึงแล้วครับ แต่ว่ายังไม่เคยมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ เดี๋ยวจะมาสาธิตวิธีการกางก่อนนะครับ หลังจากสูบลมประมาณ 50 ครั้งครับ ทำมาเหนื่อยเหมือนกันครับ จากนั้นก็เดี๋ยวจะมาจัดทรงให้มันเรียบร้อยครับ จะลองเปิดแอร์ 9,000 BTU นะครับ ว่าจะสามารถใช้งานได้เย็นปกติไหม แอร์วางตำแหน่งนี้ครับ แล้วก็ช่องลมจะเข้ามาภายในนี้ เดี๋ยวจะลองทดสอบดูครับ ครับตอนนี้ set up เรียบร้อยครับ นี่ครับสำเร็จรูปจะเป็นประมาณนี้ ด้านบนตรงนี้จะเป็นคลุมไปถึงหลังคานะครับ อากาศก็ออกมาได้หน่อยหนึ่งครับ แต่ก็ถือว่าดีพอสมควรครับตัวนี้ฝั่งด้านหน้าครับ สามารถเปิดขึ้นได้นะครับ เป็นออนนิ่งได้เลย นั่งด้านในได้ ถ้าอากาศหนาวๆหน่อยครับ นี่ครับ อีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวจะลองเปิดแอร์ดูครับ ว่าจะเย็นทั่วหรือเปล่า ตอนนี้รวมทั้งรถทั้งเต็นท์นี่จะอยู่ที่เต็นท์นี่ 6 ตาราง ตัวรถนี่ประมาณ 5 ตารางเป็น 11 ตี 12 ตารางครับ 12 ตารางคูณด้วย 800 12 8 เป็น 96 9,006 BTU ก็ประมาณ 9,000 BTU ครับ แอร์ตัวนี้ก็ 9,000 BTU ดูที่ว่าจะทำความเย็นได้ทั่วหรือเปล่า ตรงนี้ตัวเต็นท์ครับ คุมมาถึงหลังคานะครับ ตอนนี้เปิดแอร์แล้วนะครับ โดยใช้แบตเตอรี่ เดี๋ยวจะลองเปิดไปเรื่อยๆดูครับ ตั้งอุณหภูมิไว้ที่ 23 องศาครับตอนนี้ อากาศค่อนข้างร้อน หรือผมมีเหงื่อก็ไม่รู้ เดี๋ยวจะปิดตัวนี้ครับ แล้วก็เชิญเจ้าตัวนี้ออกมา ลงมาลูกกำไร กำไร นี่ครับ ภายในตัวนี้ก็ ชิด นะครับแล้วก็ ติดให้ชิดกันแอร์ออกครับ ทั้งสองฝั่งพื้นนี่ผมจะเอาแม่เหล็กนะครับมาติดชั่วคราวดูก่อน ครับ จะติดกันแอร์ออกตอนนี้ก็มี เริ่มลมเย็นออกมาแล้วเดี๋ยวผมจะเอานาฬิกาอุณหภูมิมาตั้งตรงนี้นะครับว่าจะได้กี่องศา จะไม่ได้เอาไปแช่ไว้ตรงปากแอร์นะครับถ้าแช่ยังไงก็เย็นครับเราอยากให้เย็นทั่ว ดูซิว่าจะทั่วหรือเปล่า เดี๋ยวอีกสัก 20 นาทีครับทำให้แอร์มันทั่วซะก่อนครับ อยู่บริเวณห้องโถงตอนนี้ก็ ถือว่า เย็นกว่าข้างนอกเยอะครับแต่ว่าก็ยัง ไม่สู้ ภายในครับเดี๋ยวต้องรอดูตอน กลางคืนครับว่า จะเย็น เหมือนภายในหรือเปล่าครับ แต่ก็ นอนได้อย่างสบายครับความเย็นขนาดนี้ ภายในตอนนี้อยู่ที่ 22 องศานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ไปตั้งไว้ ด้านนอกครับ ถ้าได้ประมาณสัก 25 องศาก็ถือว่าโอเคครับจะตั้งประมาณตำแหน่งนี้ ครับผม ลองดูครับ ตอนนี้ก็ปิดก็ยังไม่ 100% นะครับแต่ว่าก็ ถือว่า ใช้ได้ครับ ตัวนี้ซื้ออยู่ดีแคทลอนนะครับ ราคา 9,000 บาทเป็นเต็นท์กลาง ข้างรถโดยเฉพาะ แต่ว่าอาจจะออกแบบมาไม่ได้ให้เปิดแอร์แบบนี้ เราก็มา DIY เอาครับ ก็จะนอนได้ ลักษณะนี้ก็ นอนข้างบน 3 คนครับข้างล่างก็ได้อีก 3-4 คนได้ ครับ ก็เพิ่มพื้นที่ไปได้อีกครึ่งหนึ่งครับ ถ้าตำแหน่งแอร์มาติดตรงนี้นะครับ ข้างบนพัดลมดูดอากาศตรงตำแหน่งพัดลมนี่ แอร์มานี่ ผมว่าน่าจะเย็นทั้งสองครับ หรือว่า แอร์มาติดด้านหน้าเบี่ยงมา ออกนอกรถ แล้วก็เป่าไปหลังรถด้วยก็ น่าจะเย็นทั้งสองแต่นี่แอร์ไปอยู่ ด้านหลังครับตามพื้นที่ครับ อุณหภูมิ ตอนนี้เอามาตั้งไว้ข้างนอก อยู่ที่ 26 องศานะครับ กลางคืนนี่ มีลุ้นได้ 25 ครับถ้าได้ 25 ก็ ถือว่านอนได้แล้วครับ ตอนนี้ใช้ power plug เสียบไฟบ้านชาร์จไปด้วยใช้ไปด้วยนะครับ
นี้กำลังชาร์จแบตเตอรี่อยู่ ตัวนี้ก็สามารถพับออกมา
นี่ครับ แล้วก็ดู
เป็นโต๊ะได้
ทีวีไปด้วยเปิดแอร์ไปด้วยครับ
แบตเตอรี่รถคันนี้อยู่ที่ 100 วัตต์ครับ
สามารถใช้งาน ใช้ไปชาร์จไปได้ครับ
ที่ชาร์จ
เดี๋ยวค่ำๆเราจะมา ดูกันอีกทีหนึ่งครับว่าอุณหภูมิจะลงไปอยู่ที่เท่าไหร่ครับ อะไรนะลูกอยากให้ป้าทำอย่างนี้เหรอเวลาไปเที่ยว ไหนโซนนี้จะทำอะไร
ที่กินข้าว
ดูตอนนี้อุณหภูมิภายในนะลูก 24 องศาครับ ถือว่านอนข้างล่างได้ครับตอนนี้ เวลา ทุ่ม 6 นาทีครับ
เย็นฉ่ำเลยหมด
เย็นแล้วใช่ไหมลูกนอนได้สบายใช่ไหม กลางเปิดช่วงบ่ายๆนี่อากาศมันร้อนครับภายนอก มันไม่สู้ไม่ได้โดนแดดนะครับแต่ว่าอุณหภูมิข้างนอกประมาณ30องศา มันก็จะไม่ได้เย็นแบบนี้ครับแต่ตอนนี้ก็ ถือว่า เย็นพอดีนอนครับนอนได้แบบนี้ครับ เดี๋ยวจะเปิดถึงเช้าเลยครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนจากใช้ไฟบ้าน มาเป็นใช้จากแบตเตอรี่นะครับตอนนี้กำลังชาร์จอยู่ ครับใกล้เต็มแล้วครับผม เดี๋ยวรอดูครับว่าจะเปิดได้ถึงเช้าหรือเปล่าเพราะว่าห้องมันกว้างขึ้น ครับว่ามันจะกินไฟ ขนาดไหนครับรอติดตามครับ ครับตอนนี้ 3 ทุ่ม อุณหภูมิ ในห้องก็ เป็นไปตามที่ต้องการครับ24องศา เดี๋ยวจะปรับแอร์ ตอนนี้ตั้งไว้ที่23ครับเราจะปรับให้มันเป็น25นะครับ เพื่อให้ประหยัดแบต ตอนนี้ใช้กับ power plug อยู่ไฟ220เดี๋ยวจะใช้ จากแบตเตอรี่ครับเดี๋ยวจะปรับเป็นแบตเตอรี่แล้วก็เปิดทิ้งไว้ทั้งคืน ดูว่า จะได้ถึงเช้าหรือเปล่าเพราะว่าขนาดห้องมันกว้างขึ้นครับตอนนี้ผมชาร์จไว้ ได้14โวลต์แล้วครับ ก็น่าจะได้ 80-90% แล้ว ทีวีก็เปิดทิ้งไว้เดี๋ยวจะปิดทีวีนะครับ ทดสอบแต่แอร์อย่างเดียว เดี๋ยวถ้า ว่างก็จะลงมาดูครับไม่ว่างก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้เช้าเลย ครับ ครับตอนนี้ก็เวลา 6 โมงเช้าครับ แอร์ก็ ยังทำงาน อุณหภูมิภายนอกเมื่อกี้ดูอยู่ที่26องศานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูภายในกัน แอร์ยังทำงานแล้วก็อุณหภูมิในห้องนี้นะครับ ถ้านอนก็ คงหลับได้ครับเย็น23องศาครับ เราตั้งไว้ รีโมทอยู่ที่ 25 องศาครับ เมื่อคืนนี้เปิดตอน 3 ทุ่มนะครับ แบตเตอรี่เต็ม ตอนนี้ได้ 92% 12.9 โวลต์ เดี๋ยวคืนนี้ถ้ามีโอกาสก็อาจจะลองต่อเนื่องครับ เดี๋ยวจะปิดการทำงานของแอร์ตอนนี้ อยู่ที่ 9 ชั่วโมงเต็ม 3 ทุ่มถึง 6 โมงเช้า 9 ชั่วโมงนะครับ ในคืนแรก ในคืนต่อไปเดี๋ยวเราจะลองอีก ก็คงประมาณเดียวกันครับ ให้มันได้ 9 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง ถ้าได้ 2 คืนก็ถือว่าโอเค เพราะว่าขนาดห้อง ใหญ่ขึ้นครับ แอร์ก็ทำงานหนักขึ้นครับ แล้วก็เราก็ปิดรู ไม่ได้ดีมากนะครับ จะมีช่องออกครับ ตรงนี้ก็ออกได้ ตรงนี้ ออกได้ครับ ขอบมุม แต่ก็ถือว่าสำหรับผมเป็นที่น่าพอใจครับผม เดี๋ยวคืนนี้มาลองกันใหม่ครับ ครับจะเปลี่ยนเป็นทดสอบต่อเนื่องเลยนะครับ จะเปิดตอนกลางวันให้สู้แดดเลยครับ ว่า จะได้อุณหภูมิ ที่เท่าไหร่จะสู้แดดไหวไหม กับแบตเตอรี่ จะทำงานได้กี่ชั่วโมง เมื่อคืนนี้เปิดไปแล้ว 9 ชั่วโมงครับ เราจะมา เปิดต่อเนื่องกันไปเลยครับ จะตั้งไว้ที่ 24 องศาครับ เดี๋ยวจะมีแดดมา แล้วก็เปิดทิ้งไว้เลยนะครับ อุณหภูมิตอนนี้ ตำแหน่ง ที่วางไว้อยู่ที่ 26 องศา แต่กลางวันนี่น่าจะมี 30 ขึ้นครับที่นี่ โอเคครับ เราจะมา ลองดูผลกันครับว่าจะเป็นยังไง ครับตอนนี้ 10:38 ครับแอร์ตัดพอดีครับ นี่ครับต่ำกว่า 11 แอร์จะตัดครับตัดการทำงาน เรียบร้อยครับ ทั้งเปิดตอน เวลา 7 โมงเช้า 7 8 9 10 11 ได้เพิ่มอีก 4 ชั่วโมงครับสาเหตุที่ได้น้อยเพราะว่าลดพื้นที่เพิ่มขึ้นอีกครึ่งหนึ่งครับแล้วก็ จอดตากแดดครับ ก็เลยทำให้เปลืองแบตเตอรี่ครับ โอเคครับจบการทดสอบก็คือ เปิดกลางคืนนะครับ ความเย็น ทำความเย็นได้ ค่อนข้างดีครับ ก็คือสามารถนอน ด้านล่างได้ครับ เปิดอุณหภูมิตั้งไว้ 24 องศา ด้านล่างก็อยู่ ในเกณฑ์ที่ต้องการก็ประมาณ 24-25 องศาครับ ถือว่านอนได้ปกติครับ ส่วนแบตเตอรี่ที่แนะนำให้เปิดกลางคืนครับ ไม่ให้เปิดสู้แดดครับ เพราะว่า มันสู้แดดไม่ไหวครับระบบอินเวอร์เตอร์ครับ แอร์ทำงานหนัก มันก็กินแบตเยอะเป็นปกติ ครับ รวมๆแล้วก็ได้ 10 ตอนแรกเปิดกี่ชั่วโมงผมจำไม่ได้ครับ รวมกันดูครับว่าได้กี่ชั่วโมงทั้งกลางคืนทั้งกลางวันเมื่อกี้ ครับผมโอเคครับ เดี๋ยว ติดตามกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ